สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนนทเพ็ญ กลเรียนสบตหนึ่งทับสองนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอของเล่นเองนะคะ นั่นก็คือ เกมฟุตบอลนะคะ โดยใช้หนังยางยิงผลัดกันให้เข้าลอดรูตรงกลางค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีหนังยาง กระดาษลัง แล้วก็ ฝาขวดน้ำค่ะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะตัดกระดาษให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อน แล้วก็แยกตรงนี้ออกมานะคะ เพื่อที่จะได้แปะง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องตัดไปด้วยกันนะคะ หลังจากที่เราประกอบทั้งสี่ด้านเสร็จได้อย่างนี้นะคะ เราก็จะมาเอา อีกอีกด้านที่มันเป็นแผ่นๆเปล่าๆเนี่ยมาเจาะ ตรงรูตรงกลางให้เพื่อที่จะให้ฝาเนี่ยลอดเข้าไปช่วงระหว่างที่เราดีดฝาเข้าไปนะคะ แล้วก็มาวาดรูปเป็นรูปฟุตบอลตรงนี้ แล้วก็ เอาไม้นะคะมารัดเป็นหนังยางใส่หนังยางเพื่อที่ที่เราจะนำฝานะคะ มาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ดีดฝาลงไปเพื่อให้ฝาเนี่ยลอดเข้าไปตรงหว่างกลางตรงนี้นะคะ เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์นะคะ สามารถเล่นได้เลยแล้วเราก็เป็นสามารถดูตัวอย่างวิธีการเล่นได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ในให้ในคลิปค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบอย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ